มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทางสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับวันนี้ผมอัศริยะสมแอร์นะครับมาพบเจอกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในรายการปัตตานีบ้านเรานะครับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง ภารกิจของทางท่านนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่ในช่วงของวันที่ สิบ สิบเอ็ดเนี่ยผมก็จะขออนุญาตสรุปเป็นบางส่วนก็แล้วกัน ชม คลิปที่หนึ่งแล้วก็ผมจะเล่าให้ให้ทุกคน ได้ฟังด้วยนะครับเป็นภาพที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีทำแนวกันไฟอันนี้สำคัญมากวาระที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีไป จังหวัดเชียงใหม่ในคราวนี้เนี่ย ประเด็นเฉพาะพื้นที่เนี่ยเป็นเรื่องของ หนึ่ง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแล้วก็ พี เอ็ม สอง เขาก็มีการวิเคราะห์กันนะครับว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันเกิดจากอะไรเกิดจากไฟป่า ไฟป่าฮอตสปอต หรือว่าเป็นจุดความร้อนท่านนายกก็บอกว่าในส่วนของทางจุดความร้อนของทางประเทศไทยเนี่ยมันลดลงแล้วอาจจะมีบางส่วนที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับเรื่องของการทำแนวกันไฟเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไฟป่าเนี่ยลุกลามท่านนายกก็ได้ลงมือพร้อมๆกับอีกหลายท่านเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครดูไลฟ์อยู่ก็จะเห็นนะครับการทำแนวกันไฟในภาษาอังกฤษเขาบอกว่าไฟเบรกนะครับหมายถึงแนวกีดขวางตามธรรมชาติหรือที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อหยุดยั้งไฟป่าหรือเพื่อเป็นแนวตรวจการไฟเป็นแนวตั้งรับในการดับไฟป่าโดยทั่วไปแนวนี้จะมีการกำจัดเชื้อเพลิงที่อาจจะก่อให้เกิดไฟป่าออกไปทั้งหมด จนถึงชั้นดินแท้ mineral soil ซึ่งอาจจะกำจัดเฉพาะเชื้อเพลิงที่ติดไฟง่ายเช่นใบไม้ใบหญ้าก็จะเห็นว่าท่านนายกแล้วก็ท่านรัฐมนตรีท่านผู้ว่าเนี่ยก็จะมีการกวาดใบไม้ใบหญ้าออกไปจากพื้นที่เพื่อเป็นการทำแนวกันไฟ การทำแนวกันไฟเป็นการตัดช่วงความต่อเนื่องของเชื้อเพลิงป้องกันไม่ให้ลุกลามเข้าไปในพื้นที่ที่จะคุ้มครองหรือป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามออกจากพื้นที่ที่กำหนดมีความแตกต่างกับแนวดับไฟนะครับตรงที่แนวกันไฟจะทำเอาไว้ล่วงหน้าก่อนการเกิดเกิดไฟป่านะครับส่วนแนวดับไฟจะทำในขณะที่เกิดไฟไหม้แล้ว แล้วก็ทำขึ้นเป็นการดับไฟทางอ้อมเพื่อเป็นการดับไฟด้วยไฟ แล้วก็การทำแนวกันไฟเป็นเครื่องมือที่ง่ายที่สุดที่ไม่ให้ไฟที่ไหม้ในพื้นที่ผืนป่าเนี่ยไม่ลุกลามขยายพื้นที่สร้างความเสียหายแล้วก็เป็นแนวตั้งรับไฟป่าได้ง่ายแนวกันไฟจะสกัดเพลิงที่เกิดขึ้นจากพื้นที่ด้านหนึ่งไม่ให้ลุกลามไปอีกฟากหนึ่งแล้วก็จะช่วยลดความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยเริ่มจากการสำรวจพื้นที่แล้วก็คาดคะเนว่าไฟมาจากทิศทางใดนะฮะแล้วก็การทำแนวกันไฟสกัดไปในทิศทางนั้นเนื่องจากป่าในพื้นที่ภาคเหนือส่วนใหญ่เป็นป่าเต็งรังนะครับหรือป่าแบบผลัดใบทำให้มีเชื้อเพลิงคือใบไม้จำนวนมากทำให้ง่ายต่อการติดไฟนะครับวิธีการทำแนวกันไฟแบบภูมิปัญญาดั้งเดิมคือก็คือการกำจัดเชื้อเพลิงเช่นเศษไม้ แห้งเศษใบไม้แห้งใบหญ้าแห้งหรือการทำความสะอาดพื้นที่ให้โล่งเตียนเป็นแนวยาวเพื่อ กำจัดเชื้อเพลิงไม่ให้มันต่อเนื่องกันนะครับแล้วก็แนวกันไฟจะสกัดไม่ให้ไฟที่เกิด ขึ้นจากพื้นที่ด้านหลังลุกลุกลามเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง นะครับแล้วก็การทำแนวกันไฟก็จะทำในช่วงต้นฤดูแล้วประมาณเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคมก็คือทำตอนนี้แหละนะฮะก็คือเป็นช่วงที่ทาง ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนหรือฤดูแล้ง จริงๆแล้งเนี่ยหนาวก็แล้งนะครับแต่ว่าร้อนเนี่ยโอกาสที่จะเกิดไฟป่าเนี่ยมากมากขึ้นนะครับ